สวัสดีครับ พบพ้อกันคือเก่าครับผมมื้อนี้อยู่กับหลุนชูโชคครับ กับหน้างานโคกหนองนาโมเดลครับผม ที่นี่นะครับผมอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา กับการทำโคกหนองนาโมเดลในพื้นที่สี่ไร่สองงานหรือว่าสี่ไร่ครึ่งนะครับ ลักษณะของแปลงนี้มีอย่างแน่นะครับผม ตอนนี้นะครับเริ่มทำหลุมขนมครกหลุมแรกก็รู้สึกโชคดีแล้วนะครับผม เจอน้ำนะครับผมนู่น ใสกิ๊บเลย น้ำใสๆแบบนี้กลัวไปทางน้ำเค็มอยู่เด้อนี่ ใสฟ้าฟ้าน่ากลัว <laughs> สังเกตได้จากสีขาวๆที่เป็นขึ้นขี้เกลือนะครับผมอาจจะเค็มนะครับ สีนี้ สีนี้จากประสบการณ์เลยนะครับผมขุดหลุมขนมครกสองชั้นนะครับผมแล้วก็เจาะสะดือเล็กๆนะครับ ดูว่านี่ข้างล่างก็จะเห็นเป็นน้ำออกนะครับ ด้านข้างเราทำเป็นคันล้อมรอบพื้นที่นะครับผมเดี๋ยวผมพาเดินดูนะครับผมอัปเดตงานวันนี้ที่นี่อำเภอโนนสูงนะครับผมจังหวัดนครราชสีมา ขุดคลองไส้ไก่ครับสเปคของคลองไส้ไก่ความกว้างอยู่ที่สามเมตรครับ ความลึกอยู่ที่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าเซนนะครับบุ้งกีที่ใช้นะครับผมเป็นบุ้งกีปลากระเบนเอาไว้สำหรับขุดคลองโดยเฉพาะเลย ข้อดีคือคลองเขาจะสวยนะครับผมสวยเนียนสะอาด ด้านข้างจะไม่มีรอยฟัน แล้วก็องศาเขาจะเป๊ะเลยแบบนี้นะครับผมดินแบบนี้เป็นดินเหนียวนะครับผม เก็บน้ำได้ดี เหมาะกับการขุดคลองนะครับผมเก็บน้ำได้ดี เหมาะกับการขุดคลองขุดสระนะครับผมแต่ว่าต้องดูนะครับว่าพื้นที่ตรงไหนนะครับผมสูงต่ำต่างกันต้องมีการกั้นนะครับผมกั้นทำเป็นเบิร์มทำเป็นตะพักด้วย เพื่อที่จะเอ้ยพูดผิดขออภัยครับ กั้นทำเป็นสันแข็งด้วย เพราะจะทำให้น้ำนะครับผมไหลไปที่ต่ำที่สูงต่างกันเนาะตัวตะพักเอ้ยตัวสันแข็งตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นเหมือนสันเขื่อนนะครับ ดินที่ได้นะครับผมแยกหน้าดินขึ้นไว้ให้เอาไว้ฝั่งนู้นนะครับผมที่เราเห็นแยกหน้าดินหน้าดินจะเป็นสีดำๆนะครับผมแยกหน้าดินขึ้นไว้ให้ หรือว่าการสลับดินนั่นเองนะครับผมสลับดินขึ้นไว้ฝั่งนู้นเพื่อจะทำการปลูกต้นไม้ได้นะครับผมคลองขนาดสามเมตรรถแมคโครกำลังวางผังครับนู่นนะครับผมเห็นบุ้งกีที่ใช้ไหมครับ จะเป็นทรงนี่นี่พี่พี่เห็นนี่ทรงบุ้งกีจะเป็นแปลกๆนะครับผม ตัวนี้คือบุ้งกีเอาไว้สำหรับขุดนะครับผมขุดงานขุดคลองขุดสระของโคกหนองนาที่ต้องการความสวยงามความละเอียดโดยเฉพาะเลยนะครับผมแต่ไม่ใช่ว่าบุ้งกีธรรมดาทำไม่ได้นะครับบุ้งกีธรรมดาก็ทำได้เหมือนกัน โดยมีการใส่ปีกข้างแล้วก็ใส่ฟันแต่ง <laughs> ฟันแต่งนะครับผมอัปเดตหน้างานวันนี้ วันนี้ผมมาวางผังนะครับผมมาจัดสรรผังให้สวยงามให้เรียบร้อยนะครับผมสำหรับที่แปลงนี้นะครับขอบคุณลูกค้านะครับผมจากต่างประเทศเช่นเคยนะครับ ที่เลือกใช้บริการทีมงานเรา เห็นบอกว่า นะครับผม วางแผนตอนแรกว่าจะไม่ขุด แต่ว่ารอไปรอมารอไม่ไหวนะครับผมเพราะว่าอยากปลูกต้นไม้ อยากล้อมรั้วไว้นะครับผมอยากสร้างที่ตรงนี้ดีกว่าจะปล่อยไว้ ให้มัน รกร้างว่างเปล่าเฉยๆนะครับผมก็เลยได้มาทำการ ให้ทีมงานเรามาดูให้ยังไม่เห็นหน้ากันนะครับผมกับ ลูกค้านะครับ ลูกค้าอยู่ต่างประเทศเวลาไม่ตรงกันนะครับผมอัปเดตกันผ่านทางโทรศัพท์ ผ่านทางรูปภาพ ผ่านทางคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ อู้แต่สวยมากเลย มีน้ำแบบนี้เห็นแล้วชื่นใจครับ เดี๋ยวต้องลงไปชิมแล้วแหละ <laughs> โอเคครับผม อัปเดตกันไว้ประมาณนี้สำหรับที่ตรงนี้นะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผ่านไปเราจะขุดคลองไส้ไก่แล้วก็ขยับเข้าไปข้างหลัง จะมีสระอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมสระอยู่ด้านหลัง แล้วก็จะมีถนนทางเข้าอยู่ตรงที่มือผมชี้ ถนนทางเข้ากว้างเลยประมาณ เจ็ด เมตร แล้วก็จะมีโคกขนาดใหญ่เอาไว้ปลูกบ้านนะครับผม ตอนนี้ก็ทำการขุดคลองไปก่อน แล้วก็จะไล่เฉลี่ยดิน สลับหน้าดินไว้ให้ การเก็บหน้าดินสำคัญครับผม การเก็บหน้าดินสำคัญนะครับผม ถ้าเราไม่เก็บหน้าดินเราจะทำการเพาะปลูกได้ลำบากมากนะครับ เนาะฝากกันไว้สำหรับคนที่ขุดโคกหนองนานะครับผม พยายามให้ทีมขุดนะครับผมรักษาหน้าดินไว้ให้เรานะครับ เพราะว่าหน้าดิน มีคุณค่ามากๆนะครับ กว่าเราจะปรุงเขาขึ้นมาได้ ไม่ใช่ว่าเอาหน้าดินไปไว้ด้านล่าง แล้วเอาดินก้นสระมาไว้ด้านบน ตัวนี้ไม่โอเคนะครับผมไม่โอเค เนาะโอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณลูกค้านะครับผมแล้วก็ขอบคุณทีมงานเราขยันขันแข็งเลยทำงานดึกดื่น <laughs> กำลังเร่งให้ครับผมเดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวฝนมาจะทำให้ทำงานยากมากขึ้นนะครับผม โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ